นิทานก่อนนอนเรื่อง องค์หญิงน้อยกับแม่มดจอมโกหก กาลครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว ยังมีองค์หญิงน้อยๆอยู่คนหนึ่ง มีชื่อแสนเพราะมากๆว่า องค์หญิงหวังเหมยหลิน ซึ่งมีพระราชวังอยู่ที่ดาว 88 วันนี้องค์หญิงน้อยได้ขออนุญาตพระราชา ไปเยี่ยมเพื่อนที่ดาว 87 ซึ่งอยู่ไม่ไกลมากนัก เพียงแค่ขี่เครื่องบินไปเดี๋ยวเดียวเองก็ถึง หรือนับ1 ถึง 100เท่านั้น ก็ถึงเช่นกันเลยนะจะบอกให้ องค์หญิงน้อย บอกพระราชาว่า เสด็จพ่อ หนูขอไปเยี่ยมเพื่อนหน่อยนะคะ เพราะว่าไม่ได้เจอเพื่อนคนนี้นานได้1 วันแล้ว หนูคิดว่าจะไปเล่นตุ๊กตากับเพื่อนนะคะ ฝ่ายพระราชาก็บอกกับองค์หญิงน้อยว่า ลูกเมยหลินเอ้ย พ่อไม่อยากให้ไปเลย เพราะหนูยังไม่ได้เรียนรู้อะไรต่างๆ เช่น การรู้ว่าคนดีต่างกับคนไม่ดียังไง แล้วก็การไปโน่นไปนี่ต้องระวังจะมีภัยอะไรมั่ง แต่เอาเถอะ พ่อจะให้องครักษ์ติดตามไปคอยดูแลลูกด้วยหนึ่งนาย ถ้ามีอะไรก็รีบบอกพี่เขาให้ช่วยทันทีนะลูก นี่พ่อเห็นว่ามันใกล้เฉยๆนะ ถึงอนุญาตให้ลูกไป ถ้าไกลเกินนี้ไม่ได้นะลูก มันอันตราย หลังจากนั้นองค์หญิงเหมยหลินก็ออกเดินทางมา แล้วก่อนจะถึงดาว 87 ก็มีแม่มดคนหนึ่งได้ขี่ไม้กวาดเหาะมา เห็นเครื่องบินขององค์หญิงน้อยเข้า จึงคิดในใจว่า ฉันแม่มด ไม่ใช่ลูกมด เคยแสดงนิทานสำหรับเด็กมาแล้วหลายเรื่อง แล้วก็เป็นคนใจร้าย ร้ายทั้งหน้าตา ร้ายทั้งนิสัย แถมยังร้ายทั้งเสียงอีก วันนี้มีเด็กผ่านมาให้เราจับไปเป็นทาสรับใช้อีกแล้ว เห็นทีจะต้องรีบแปลงร่างให้สวยๆซะหน่อย เพื่อให้เด็กหลงเชื่อ แล้วทีนี้เราก็จะจับมันมาซะเลย ว่าแล้วก็หัวเราะแบบร้ายๆซะหน่อย เคียกเคียกเคียกแคกแคกแคกโอ้ยระคายคอเลยหัวเราะไม่ร้ายเลย ใครมียาอมมั่ง ขออมหน่อย แคกแคกแคก พูดเสร็จ แม่มดซึ่งแปลงร่างเป็นผู้หญิงหน้าตาดี ทั้งๆที่ตัวจริงนั้นหน้าตาขี้เหร่มากๆ ก็มาดักตรงหน้า และบอกให้องค์หญิงน้อยจอดเครื่องบินยังดาวเล็กๆแห่งหนึ่งแล้วมาคุยกัน อุ๊ยหนูจ๋าหนูจ๋าทำไมช่างเป็นเด็กน่ารักอย่างนี้ น่ารักแบบเว่อร์เวอร์น่ารักแบบเด็กที่ไม่เคยเห็นที่ไหนน่ารักแบบนี้ ฉัน อุ๊ยไว้พูดผิด เอาใหม่นะ เป็นผู้หญิงสวยและใจดีเหมือนนางฟ้าเลยนะ น้ามีของจะมอบให้หนูด้วยล่ะ เชิญหนูหยิบเอาไปเลยสิจ๊ะ นี่นี่นี่ลูกกวาดสีสวยสวย มีทั้งสีเขียว สีเหลือง สีชมพู แถมยังหวานอร่อยด้วยล่ะ จะบอกให้ใครได้อมลูกอมนี้แล้ว จะบินได้โดยไม่ต้องมีปีก แค่เอามือเอาขาทำท่ากางแขน ดิ้นกระเดวกระเดวแค่นั้น ก็จะบินไปมาเหมือนอีแร้ง อุ๊ย พูดผิดอีกแล้ว โทษโทษโทษ ต้องพูดว่าบินได้เหมือนนกหวีดเลยล่ะ จะบอกให้ แล้วก็จะทำอะไรเก่งไปหมด อย่างเช่นทำการบ้านก็เก่ง ทำดีทำร้ายก็เก่ง แม้แต่ทำปาท่องโก๋ก็เก่งอีกแน่ รีบๆเอาไปสิจ๊ะ นี่จ้ะนะให้เลยแบบไม่ต้องเสียเงินซื้อ ไม่ต้องสแกนเงินจ่ายเลย แค่หนูหยิบใส่ปาก มันก็จะทำให้หนูเก่งเลยจ้า พอองค์หญิงน้อยได้ฟัง ก็ใช้สมองคิดทบทวนว่า สิ่งที่แม่มดพูดนั้นมันเป็นความจริงแค่ไหน อย่างเช่น ลูกอมนั้นมันดูสีสวยมาก แล้วถ้าจะมีราคาแพง องค์หญิงน้อยเคยไปเดินที่ห้างจำได้ว่าลูกอมอย่างนี้ราคาเท่ากับไก่ทอดชิ้นใหญ่ ๆ เลยทำไมจึงเอามาให้ฟรีๆล่ะ แล้วตรงนี้ไม่เคยมีคนมาทำอะไรแถวนี้เลย เพราะมันเป็นทางเครื่องบินผ่าน ผู้หญิงคนนั้นมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง และที่สำคัญผู้หญิงคนนั้นบอกว่า ถ้าได้อมลูกอมแล้วจะบินได้เหมือน นกหวีด ก็นกหวีดไม่ใช่นกจริง ๆ ที่ไหนล่ะ นกหวีดเป็นแค่อุปกรณ์สำหรับเป่า เขาเอาไว้เป่าเล่น หรือเอาไว้ให้ตำรวจจราจรเป่าเท่านั้น เมื่อคิดได้อย่างนั้น องค์หญิงน้อยก็รู้ว่าผู้หญิงคนนี้พูดโกหก ไม่หวังดีกับเธอซะแล้ว จึงได้บอกไปว่า หนูไม่เอาหรอกค่ะ เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่หนูเคยสอนว่า อย่าไว้ใจคนแปลกหน้าที่เอาของมาให้ฟรีๆ พอแม่มดที่แปลงร่างมาได้ฟังดังนั้นก็นึกโกรธอยู่ในใจ แต่แม่มดก็ไม่ละความพยายาม แม่มดจึงคิดในใจว่ายายเด็กคนนี้มันช่างฉลาดซะจริง มันไปกินปลามาละมั้ง ถึงได้ฉลาดทันคนอย่างนี้ เดี๋ยวฉันจะต้องหลอกใหม่ดีกว่า คราวนี้เราต้องใช้ขนมไปล่อ คงสำเร็จแน่ๆ เคียกเคียกเคียกแม่มดหัวเราะ แล้วก็รีบคว้าเอาขนมเคลือบยาพิษมาทันที ขนมนี้สีสวยน่ากินมาก แต่หากใครกินเข้าไป จะไม่รู้สึกตัว และจะโดนแม่มดสั่งให้ทำอะไรอะไรได้หมด รวมถึงจะโดนจับตัวไปทันที หนูจ๋า นี่นะจะเอาขนมน่าอร่อยสีสวยแถมให้นะจ๊ะ มันเป็นขนมที่กินแล้วหวานอร่อยที่สุดในจักรวาลเลยล่ะ รับไปกินเลยสิจ๊ะ แล้วหนูจะอร่อยมาก มากจนจะร้องว่าไม่เคยมีขนมที่ไหนอร่อยเท่านี้มาก่อนเลยจ้า ว่าแล้วแม่มดก็จับขนมมารวมห่อเดียวกัน แล้วยื่นให้องค์หญิงน้อยตรงหน้า แต่องค์หญิงน้อยก็ไม่รับและพูดว่า ไม่เอาหรอกค่ะ ขนมกับลูกอมหวานน่ะ ทานแล้วฟันผุนะคะน้าเก็บไว้ทานเองเถอะ เพราะว่าน้าผอมแห้งอย่างนี้คงไม่ค่อยได้ทานอะไรใช่ไหมคะ องค์หญิงน้อยพูดแล้วก็ทำท่าจะขึ้นเครื่องบิน แต่แม่มดแปลงร่างก็รีบมายืนขวางไว้ แล้วพูดว่า คือที่น้าผอมน่ะ ไม่ใช่อดอาหารนะจ๊ะ จะเอาน้าไปสาบานที่ไหนก็ได้ สาบานยังไงก็ได้เลยน้าจะสาบานตรงนี้ก็ได้ว่าน้าไม่ได้อดอาหารซักกันหน่อย แค่กินข้าวกับน้ำปลาแค่นั้น และก็กินข้าววันละ2 ช้อนเท่านั้นเอง อีกอย่างน้าไม่ชอบกินขนมหวานจ้า เพราะกินแล้วกลัวจะอ้วนทำให้ขี่ไม้กวาดไม่ได้ เพราะตัวจะหนักนะ แม่มดพูดเสร็จองค์หญิงก็รีบตอบว่าน้าเป็นคนคิดไม่ดีกับคนอื่น เอาขนมหวานมาให้คนอื่นกิน ทั้งๆที่รู้ว่ากินแล้วจะอ้วน หนูไม่ขอคุยกับน้าอีกต่อไปแล้วค่ะ แล้วจะรีบไปหลีกนะคะ ไม่งั้นจะให้พี่ของหนูจับไปทิ้งถังขยะเลย องค์หญิงพูดจบก็หันไปสั่งองครักษ์มายืนขวางแม่มดไว้ทันที พอแม่มดเห็นดังนั้นก็รีบถอยหนีอย่างรวดเร็ว เพราะกลัวโดนจับไปทิ้งถังขยะ แม่มดแพ้ถังขยะ เพราะถังขยะมีแต่สิ่งสกปรกเต็มไปหมด โอ้ยหลอกเด็กฉลาดไม่สำเร็จอีกแล้ว เด็กที่ชอบกินปลาเนี่ยหลอกยากซะจริง ต่อไปจะไม่หลอกเด็กที่ไม่กินปลาเป็นอาหารอีกแล้ว เพราะเหนื่อย ฉันจะไปหลอกเด็กที่ไม่กินปลาดีกว่า มันหลอกง่ายดี แม่มดพูดจบก็ขี่ไม้กวาดหายไปทันที ส่วนองค์หญิงน้อยก็ได้เดินทางไปหาเพื่อน และเล่นตุ๊กตากันอย่างสนุกสนาน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การทานอาหารที่มีประโยชน์อย่างเช่น ทานปลาจะทำให้เราเกิดความฉลาด และสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆ ได้ และเอาตัวรอดเก่ง ขอให้เด็กๆทานปลาบ่อยๆนะคะ จะได้เก่งเหมือนองค์หญิง หวังเหมยหลิน แล้วนิทานเรื่องนี้ก็จบลง หวังว่าเด็กๆคงสนุกนะจ๊ะ ติดตามนิทานพี่เคนโกอินเตอร์ได้ในเรื่องหน้าจ้า ฝากกดติดตามช่องพี่เคนโกอินเตอร์ด้วยนะคะ ขอบคุณจ้า